ว้าวแขกของเรามาแล้วลิฟต์อยู่นี่ขึ้นไปที่ห้องพักได้เลย แต่เดี๋ยวนะนี่มันโรงแรมผีสิงนี่ ผ้าคลุมลอยได้สถานการณ์สุดหลอนอาหารสุดแหวะและผีหลอก ไม่แย่อย่างที่คิด อาจเป็นแค่หนุ่มที่กำลังมีความรักไปดูกันว่าอเล็กซ์จะใช้เวลาอยู่กับบ๊อบในโรงแรมหลอนๆนี้ได้ไหม ดูเหมือนไม่มีใครอยู่เลย มือถือแบตหมด ต้องหาที่ชาร์จด่วน บ๊อบมาช่วยด้วยแล้วเขายังเสิร์ฟ welcome drink ให้เธอด้วยแหละ บุ๊บ ไม่ใช่อันนี้ บ๊อบเบนความสนใจได้อย่างไว ว้าวหอมชะมัด ไม่มีเรื่องต้องกังวลอเล็กซ์ชอบมัน บ๊อบมีอย่างอื่นเสิร์ฟด้วยอ๋อ fortune cookie ผสมแป้งกับน้ำตาล เติมไข่ขาวและน้ำมัน คนให้เข้ากัน ตักวางลงบนแผ่นรองซิลิโคนทำให้แบนและกลมเข้าเตาอบ 355 องศาฟาเรนไฮต์ 1 ชั่วโมง ห่อมันตอนที่ยังร้อนๆ ใส่คำทำนายไว้ข้างในด้วย วิ่งสิ คำทำนายอะไรเนี่ยลองอีกอันดิ นอนที่ป้ายรถเมล์ดีกว่า อ้าวหนักกว่าอีกมีคำทำนายแบบคนอื่นเขาบ้างไหมสุดท้าย อะไรเนี่ย โอ้ password Wi-Fi และแล้วเจอสิ่งที่เป็นประโยชน์สักที เข้าห้องเถอะ หมดพลังจากการเดินทางจอมปีศาจคงชอบนางแล้ว ตกแต่งได้เก๋อะไรอย่างนี้ ห้องอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยประตูปิดเองบ๊อบแกล้งเธอ งานถนัดของฮิฮิล่ะ ทรมานชาวบ้านงานถนัด โอ้น่ารักอะไรอย่างนี้ ลูกกวาดบนที่นอน สาวๆที่ไหนก็จะอดใจไหว โอ้ไม่มีลูกกวาดนี่พลาดแล้วล่ะอเล็กซ์ลองอีกอัน แล้วก็พบว่ามันเป็นแค่เปลือก แล้วใครกินลูกกวาดเหล่านี้กันหมดบ๊อบนั่นไง ไม่เหลือให้สักชิ้นเลยเซ็งเป็ดอเล็กซ์สั่งซุปฟักทองเสิร์ฟกับลูกกระตา เทเยลลี่แอปเปิลลงในแม่พิมพ์ ใส่น้ำตาลฟองดองลงไปและเทเยลลี่นมตามไปด้วย ทิ้งให้แข็งตัวและเทลงบนซุปฟักทอง อ้าวนี่ของจริงป่ะเนี่ยลูกตาบ๊อบลอยอยู่ในถ้วย อะไรจะดีไปกว่านอนอ่านหนังสือเล่มโปรดก่อนนอน อาบน้ำอุ่นและออกมาพร้อมเสื้อคลุมว่าแต่มันหายไปไหนนะอเล็กจำได้ว่าเพิ่งวางไว้บนเตียงนะ จะหายไปได้ไงอ้าวมันบินอยู่นี่ มันเหมือนตกลงมาจากฟากฟ้า บ๊อบเอาอีกแล้ว ตอนนี้จับไข้ละได้บทเรียนจากจิกผ้าคลุมของคนอื่น บ๊อบเสิร์ฟมื้อกลางวัน บ๊อบเป็นผีเลยเดินทะลุกำแพงได้ แต่ถาดอาหารไม่ทะลุนะสิ แย่จังเดี๋ยวแก้ให้เนอะอเล็กซ์พยายามเก็บผลไม้กลับเข้าถาด แต่บ๊อบมีแผนต่างออกไปเอาเมนูใหม่มาให้เลย วิปครีมใส่กับน้ำตาลไอซิ่งเทลงในช็อกโกแลตผสมให้เข้ากัน เทมูสลงไปในก้นถ้วยเติมด้วยช็อกโกแลตป่นและผงคาราเมล ทำแบบนี้อีกชั้น แต่งหน้าด้วยฟองดองป้ายสุสาน บ๊อบ enjoy น่าดู แต่อเล็กซ์บอกว่าอะไรกันเนี่ย จะให้สาวหลงรักไม่ยากแค่ทำอาหารอร่อยๆ เหยาะเกลือและพริกไทยลงบนนกกระทาอบที่340องศาครึ่งชั่วโมง ดูดีอะไรอย่างนี้ใครจะอดใจไหว ให้ตายสิบ๊อบเสิร์ฟไปกินไปสุดท้ายก็เหลือแค่กระดูก แล้วจะอร่อยยังไง อ้าวอเล็กซ์ไม่ได้กินอะไรอีกแล้ว โอ้โหแต่อย่างน้อยใช้กระดูกนกกระทาเป็นไม้จิ้มฟันได้นะ คืนนี้มันร้อนจังเลยอะอเล็กซ์ลืมเปิดแอร์ก่อนนอนนะสิ ส่วนบ๊อบเดินละเมอเผลอไปติดอยู่ในทีวี จะออกมาช่วยเธอยังไงดีร้อนตายแน่ ด้วยวิธีนี้ แล้วไงต่อ รีโมทแอร์อาจอยู่ใต้เตียง บ๊อบเปิดผ้าห่มออก แต่นางหลับสนิท อะไรอยู่ในมือน่ะ จะเซอร์ไพรส์ด้วยดอกกุหลาบ และเมนูสุดล้ำจากแดนสนธยา พาสต้าจากเส้นผม ฉีกสายไหมวางลงบนจาน on top ด้วยเส้นโซบะ ทำไมมีไอ้นี่อยู่บนจานอะพาสต้าที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ บ๊อบยังเดินหน้าที่จะหลอกเธออย่างไม่ละเว้น แต่อเล็กซ์ไม่ธรรมดาเธอดูออกว่าบ๊อบเป็นผีเพราะเธอมีเพื่อนเป็นผีซุปตาทั้งนั้น ลอร์ดวอลเดอมอร์แดร็กคูล่าและอีกเพียบ หลอกเธอไม่ได้หรอกนางปังกว่า ได้เวลาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก weekend สุดเฟี้ยว มุมนี้แหละเยี่ยมนี่ด้วย เดี๋ยวไม่ใช่ละเขาอยากได้รูปที่ตัวเองกำลังจูบอเล็กซ์ ไม่นะรูปบ๊อบอยู่ไหนเขาเป็นผีนี่ ไม่เป็นไรอเล็กซ์ Photoshop ได้เป็นแดร็กคูล่าซะเลย ได้เวลา chill แล้วล่ะ เครื่องดื่มมาละ ใส่ฟองดองรูปตาลงบนถ้วยไอศกรีม เติมเยลลี่แอปเปิลและนมผสมกัน คนหน่อย ใส่ลงในถ้วยและปล่อยให้แข็งตัว เยลลี่มันลึกกึกกึ๋ยพร้อมเสิร์ฟ โอ้โหมันดูมีชีวิตและจะคลานนี่อเล็กซ์ Hello ว่าแต่คุณ Subscribe หรือยัง Subscribe ซะเดี๋ยวนี้นะ Subscribe ดีที่อเล็กซ์เอาเบอร์เกอร์ติดมาด้วย บ๊อบอยู่นี่แล้วเขาเป็นห่วงนาง ไม่อยากให้กิน junk food นะ เอามันออกไปกินแต่มะเขือเทศข้างในอย่างเดียว ดีแต่สุขภาพนะ บ๊อบค้นกระเป๋าอเล็กซ์ เขาหาอะไรนะ เจ้าผีเอาถุงเท้าของเธอไปเพื่อให้นางป่วน มุกนี้เด็ดอเล็กซ์ต้องหาทั่วห้องแน่ โรงแรมนี้มันอะไรกันนักหนา โอ้บ๊อบกล้าดียังไงถึงกลับมายังที่เกิดเหตุอาฮ่าเขาคืนถุงเท้าให้นางด้วยอเล็กซ์ดีใจจังกอดเป็นรางวัล บราโวพอนักสร้างซีน มีอะไรกินนะอ๋อนั่นเขาเอง และลูกกวาดที่อเล็กซ์อยากกินแต่แรก ช่างโรแมนติกอะไรแบบนี้อเล็กซ์จัดการมันเสียเรียบและเธอก็ได้พบเพื่อนที่ดีเพื่อนผีของเรานั่นเอง